ค่ะขอบคุณพระเจ้ามีโอกาสเจอทุกท่านในเทศกาลแห่งความสุขนะคะเราเพิ่งผ่านตรุษจีนไปแล้วก็เป็นบรรยากาศแห่งความรักนะคะที่เราเองกำลังจะเข้าสู่วันวาเลนไทน์นะคะ จริงๆแล้วความรักเป็นมากกว่าวันหรือเทศกาลใช่ไหมคะสามารถอยู่กับเราทั้งชีวิตเลยและความรักไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของหนุ่มสาวหรือสามีภรรยาแต่เป็นความรักที่เราสามารถให้ซึ่งกันและกันทั้งความเป็นบุคคลกับสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างทั้งหมดนี่คือภาพรวมนะคะของความรักนะคะ วันนี้หัวข้อก็คือว่ารักเต็มล้น ความรักจะหลั่งไหลออกไปจากหัวใจของเราได้ยังไงความรักจะสามารถ ไปทั้งหมดได้ยังไงนะคะพระคัมภีร์อีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อกี้ที่ผู้นำได้อ่านไปเขาจะเองขอ อธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะที่บอกว่าข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ความรักของท่านทวี ยิ่งยิ่งขึ้นนะคะพร้อมกับความรู้และวิจารณญาณทุกอย่างเพื่อท่านทั้งหลายจะสังเกตได้ว่าสิ่งใดประเสริฐที่สุด เพื่อท่านจะได้เป็นคนที่บริสุทธิ์และเป็นคนที่ไม่มีที่ติในวันแห่งพระคริสต์และเป็นคนที่เต็มบริบูรณ์ด้วยผลแห่งความชอบธรรมซึ่งเกิดขึ้นโดยทางพระเยซูคริสต์เพื่อถวายพระเกียรติและยกย่องแด่พระเจ้า พูดถึงความรักไม่เพียงแค่ทวีแต่ทวียิ่งยิ่งขึ้นนะคะและก็ความรักนั้นจะประกอบไปด้วยความรู้ก็คือเรื่องของสติปัญญาคือสมอง และวิจารณญาณก็คือความสิ่งที่อยู่ในใจหรือความรู้สึกในใจ นะคะเพื่ออะไรคะ เพื่อเราจะทำสิ่งที่ดีที่สุดคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้วก็เพื่อเราเองจะเป็นคนที่ไม่มีที่ติเลยและยิ่งไปกว่านั้นนะคะเราเองจะถวายเกียรติและยกย่องแด่พระเจ้านะคะอันนี้คือมาตรฐานของความรักอันนี้คือคุณค่าของความรักที่เรากำลังพูดถึงกันนะคะ เรามาดูนิยามรักนะคะ ทุกคนมีนิยามของความรักที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ รักคืออะไร นะคะถ้าในแง่ของพระคัมภีร์ในแง่ของความเชื่อในแง่ของศาสนศาสตร์ความรักก็คือพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นความรัก ถ้าจำบัญญัติใหญ่สองข้อใช่ไหมคะพระคัมภีร์ทั้งเล่มเนี่ยมีบัญญัติอยู่สองข้อ อันแรกก็คือ รักพระเจ้าด้วยสุดใจรักพระเจ้าด้วยสุดใจอันที่สองก็คือรักคนอื่นรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองทั้งหมดคือแกนกลาง ของพระคัมภีร์คือศูนย์กลางคือหัวใจและยิ่งไปกว่านั้นเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นพระเจ้าเป็นแหล่งกำเนิดของความรักจึงทำให้โลกนี้เกิดขึ้นนะคะดังนั้นเองเนี่ยรักจึงใหญ่ที่สุดอาจารย์เปาโลบอกอย่างนั้นมีความเชื่อมีความหวังแต่ความรักใหญ่ที่สุดถ้าขาดความรักแล้วเนี่ยไม่สามารถขับเคลื่อนอะไรได้เลยนะคะ รักทนได้รักเชื่อในส่วนดีขึ้นลิฟต์มาปุ๊บเจอเลยใช่ไหมคะ ความรักนั้นก็อดทนนานใช่ไหมคะความรักเราเชื่อในส่วนดีของกันและกันเราจะมองเห็นสิ่งที่มีคุณค่าสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะคะ ความรักมันลบล้าง ความผิดพลาด หรือความการทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้องได้นะคะมันสามารถเป็นยางลบที่ลบๆหลายอย่างได้นะคะและขณะเดียวกันความรักชนะ Love wins นะคะ ความรักชนะความกลัว สิ่งที่เราเองไม่กล้าสิ่งที่เราเองไม่อยากแต่ความรักมันสามารถผลักดันทำให้เราเองทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ โลกนี้อาจจะกลัวความรักวันนี้คนอาจจะกลัวความรักมากๆฟิโลโฟเบียใช่ไหมคะมีโลกนี้อยากจะรักแต่ก็กลัวกลัวอะไรคะกลัวผิดหวังกลัวไม่สมหวังกลัวว่าไม่ประสบความสำเร็จกลัวว่า จะกระทบต่อบางสิ่งบางอย่างเราจึงเกิดความกลัวแต่ความรักมันจะพาเราไปสู่ความกล้าหาญที่จะกล้าทำบางสิ่งบางอย่างนะคะนี่คือคำนิยามของความรักในแง่ของพระคัมภีร์หรือในแง่ของความเชื่อที่เราเองกำลังเชื่อกันนะคะ ถ้าความรักในแง่ของคนที่อัจฉริยะที่สุดในโลกจะบอกว่ารัก เป็นแรงขับเคลื่อนโลกนี้ให้สามารถโลกนี้อยู่ได้ ความรักนี้มันทรงอานุภาพมากๆมันไม่มีขีดจำกัดและมันสามารถทำทุกอย่าง คนที่เขียนทฤษฎีสัมพัทธภาพนะคะที่จะบอกว่าความรักคือจุดศูนย์กลางที่มีอิทธิพลมากๆของการเข้าใจโลกเข้าใจจักรวาลนะคะและยิ่งไปกว่านั้นเรารู้ว่า ความรักไม่มีวันหมดอายุ ทุกอย่างในโลกนี้มีวันหมดอายุใช่ไหมคะ มีหมดอายุเราซื้อของมาโอ้อันนี้ใกล้จะหมดอายุแล้วเราไม่เอาดีกว่าเรา เลือกอายุที่ยืนยาวถ้าบางอย่างเราจะได้ลดราคาก็จะรู้โอ้พรุ่งนี้จะหมดอายุละลดราคาเหลือ1 ใน 3ของราคาเต็ม ใช่ไหมคะทุกอย่างมีกำหนดอายุหมดเลยแต่ความรักไม่มีหมดอายุมันสามารถคงอยู่แต่มันสามารถเปลี่ยนรูปแบบรูปร่างไปตามแบบหรือตามวิถีของมันนะคะดังนั้นเองเนี่ย ไอน์สไตน์จึงบอกว่าความรักคือคำตอบ การคิด ค้นทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่แต่เขาบอกว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือพลังแห่งความรักที่ทำให้โลกนี้แม้จะมีแรงโน้มถ่วงแม้จะมีความเข้าใจต่อสสารหรือ พลังต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญคือความรักที่สามารถขับเคลื่อนในโลกนี้นะคะนี่คือความเข้าใจอันนี้คือสิ่งที่ ทำให้ความรักเองสามารถไปแตะต้องหัวใจที่โดดเดี่ยว มันเยียวยาโลกที่แตกสลายได้ มันสามารถนำคนที่ไม่สามารถมองหน้ากันมาเชื่อมโยงเข้าด้วยกันได้นะคะนี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ เมื่อกี้อาจารย์เปาโลได้อธิษฐานในพระธรรมฟิลิปปีจริงๆฟิลิปปีเนี่ยไม่ได้เป็นโบสถ์ที่ขาดความรักไม่ได้เป็นกลุ่มชนที่ขาดความรักนะคะ ขึ้นต้นมาเปาโลพูดเลยว่าโอ้ชื่นชมมากเลยที่เนี่ยขอบคุณพระเจ้าสัพพี่น้องที่เนี่ยเขาน่ารักมากๆเขาดีมากๆนำความยินดีมาสู่อาจารย์เปาโลเห็นไหม ลูกคริสตจักรแห่งนี้ไม่ได้ขาดความรักแต่คริสตจักรแห่งนี้ ต้องการความรักที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อจะยิ่งถวายเกียรติพระเจ้ายิ่งจะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นเองเนี่ยเช้าวันนี้เราเรียนรู้ด้วยกันว่าความรักของเราจะเพิ่มมากขึ้นและจะเพิ่มปริมาณความรักที่มากขึ้นได้ยังไงนะคะ ความหมายก็คือทวีมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นก็คือมีล้นเหลือ รักที่มันล้นปิ่มออกจากใจที่มันไหลไปสู่ผู้คนที่กำลังต้องการโลกนี้ทุกคนต้องการความรักหมดนะคะไม่มีใครที่ไม่ต้องการความรัก แต่รูปแบบความรักนั้นจะต่างกันในแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะคะซึ่งบางคนอาจจะต้องการคำพูดที่ให้กำลังใจ บางคนอาจจะต้องการการกระทำบางสิ่งบางอย่างให้ บางคนอาจจะต้องการแค่ ตบไหล่เบาๆ บางคนอาจจะให้กุมมือพาเดินไป มันมีหลายอย่างที่เราเองสามารถแสดงความรักได้นะคะแล้วก็ความรักเหล่านี้มันจะยิ่งใหญ่พอที่จะเข้าใจความรักเหล่านี้มันยิ่งใหญ่พอที่จะสามารถเติบโตและพัฒนา ภรรยาถามสามีว่า ยังรักเขาอยู่ไหม แต่งงานมานานมากแล้วยังรักเขาอยู่ไหม สามีมองหน้าภรรยาบอกว่า ผมเคยสัญญากับคุณเมื่อ30ปีที่แล้วว่าผมจะรักคุณถ้ามีการเปลี่ยนแปลงผมจะบอก ถ้าผมยกเลิกสัญญาแล้วผมจะบอก ความรักมันเปลี่ยนรูปแบบได้นะคะณวันนั้นที่เราเองรักกันกับ30ปีที่ผ่านไปคนที่เรารักอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วเราเองก็ไม่เหมือนเดิม วิถีชีวิตเปลี่ยนไปสถานะเปลี่ยนไปบางอย่างเราเมื่อก่อนเราอยู่คู่กันวันนี้เราอาจจะมีลูกวันนี้เราอาจจะมีอายุที่มากขึ้นวันนี้เราอาจจะมีพัฒนาการทางการทำงานหรือความสำเร็จที่มากขึ้นมันจะเปลี่ยนรูปแบบไปแต่ความรักนั้นจะยังคงอยู่ ความรักมันเติบโตได้ เมื่อลูกเรายังเล็กความรักจะเป็นอีกแบบหนึ่งคือการจัดเตรียมใช่ไหมคะทำอาหารให้ดูแลเสื้อผ้าให้วันหนึ่งความรักคือความเข้าใจว่าลูกไปทานเองได้ ความรักวันหนึ่งก็คือลูกสามารถเลือกรูปแบบของการแต่งกายเองได้ นะคะมันจะเปลี่ยนรูปแบบไปนะคะนั่นคือความรักที่เติบโตและความรักที่มากขึ้น อาจารย์เปาโลเน้นจุดนี้เลยความรักที่มากขึ้นก็คือความรักที่อาจจะมาเปลี่ยนรูปแบบแต่ความปรารถนาดีและความในใจนั้นยังคงอยู่แล้วก็ความรักนั้นยังคงอยู่แต่เราจะเข้าใจคนที่อยู่ข้างๆเราเพิ่มมากขึ้นนะคะวันนี้ความรักของเราอาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบมากๆนะคะเราอยู่ในโลกที่มันเข้าใจยากๆนะคะผู้คนที่กำลังเปลี่ยนไปที่ไม่เหมือนเดิมแต่เราเองจะพยายามเข้าใจว่า แม้อะไรจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตามแต่ความรักนั้นยังคงอยู่เสมอนะคะ เป็นปริมาณความรักที่ขยายและอีกอันหนึ่งอาจารย์เปาโลเน้นก็คือว่าให้ความรักมีคุณภาพด้วย นะคะ เราเคยได้ยินใช่ไหมคะรักสุดใจเลย ใช่ไหมคะ รักสุดใจเราเคยได้ยินคำนี้บ่อยๆเราเคยได้ยินคำว่ารักสุดสมองเลยไหม ไม่มี แต่อาจารย์เปาโลเน้นบอกว่าให้เรารักด้วยความรู้และด้วยวิจารณญาณเอาสองอย่างนี้มารวมกันนะรักด้วยใจแล้วก็รักด้วยสมอง มันคืออะไรเหรอคะมันลึกซึ้งมากเลยนะคำพูดเนี้ยลึกซึ้งมากลึกซึ้งจนวันนี้นักวิทยาศาสตร์นักจิตวิทยานักศาสนาศาสตร์เอามารวมกันว่าเอ้ยสมองกับใจนี่มาทำงานร่วมกันยังไงเหรอ มันคืออะไรเหรอนะคะมีงานวิจัยเยอะมากถ้าพี่น้องลงไปดูไปอ่านงานวิจัย ว่าสองอย่างนี้มันจะเชื่อมโยงกันได้ยังไงและมันจะเกิดผลอะไร ใช่ไหมคะจริงๆใจกับสมองเนี่ยแม้มันจะอยู่ใกล้กันแต่บางคนบอกว่ามันอยู่ไกลกันมากเลยมันไม่เข้าใจกันเลยเพราะมันสู้กันตลอดเวลาใจบอกอย่างนี้ใจสั่งมาแต่สมองห้ามมีเหตุผลมากมาย แต่ความรักมันมีทั้งใจและมีทั้งสมองที่มันเหมือนกับมีความเข้าใจมันพร้อมจะแสดงออกตามความรู้สึกขณะเดียวกันเนี่ย สมองกำลังจะบอกว่ามันมีบางอย่างที่มันยกระดับชีวิตเราให้ความรักเรามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นอันนี้คือในแง่มุมของคนทั่วไป แต่ในแง่ของนักวิทยาศาสตร์นักจิตวิทยาและในแง่ของศาสนศาสตร์ ความหมายก็คือว่า ใจกับสมองมีการสื่อสารกันตลอดเวลา เป็นการสื่อสารสองทางไม่ได้บอกว่าเมื่อส่งไปปุ๊บเงียบไม่ใช่ มันมีการส่งสารไปถึงความรู้สึกถึงความยินดีเมื่อส่งไปปุ๊บเนี่ยสมองบอกทันทีว่าเขาจะผลิตฮอร์โมนผลิตเคมีของสมองอะไรมาเพื่อจะตอบรับสิ่งที่ใจได้ส่งไป เราเองส่งความสุขส่งความรักส่งความยินดีคลื่นสมองจะส่งออกมาที่เป็นสงบมากๆให้กับเราซึ่งนำมาสู่การควบคุมทางร่างกายใช่ไหมคะทำให้ร่างกายเราเองสงบนิ่งมีความสุข ดังนั้นเองเนี่ยทฤษฎีเหล่านี้มันจะรวมกันหมดเลยทั้งเป็นเรื่องของแรงโน้มถ่วงแรงดึงดูดตามที่ไอน์สไตน์ได้พูดถึงมันจะสามารถดึงดูดมันจะสามารถนำไปสู่สิ่งที่ดีๆและที่สำคัญก็คือว่า มันเป็นความรักมันเป็นความสงบใจหรือคำว่าจิตวิญญาณจะมาจากสองสิ่งที่มันเชื่อมโยงกัน เมื่อสองสิ่งเชื่อมโยงกันปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าเราคือทุกสิ่ง เรามองทุกอย่างอย่างที่พระองค์พระเยซูคริสต์ได้มองเลยว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก เราจะเห็นโลกเป็นใบเดียวกันและเราเป็นส่วนหนึ่งของโลกเมื่อเราทำบางสิ่งบางอย่างที่ดีกับโลกสิ่งนั้นมันจะกระทบต่อเราและต่อทุกๆคนเมื่อเราทำร้ายโลก สิ่งนั้นจะกระทบต่อเราเหมือนกันเพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันเราจะเห็นภาพรวมเหมือนที่พระองค์มอง จึงทำให้เราเข้าใจว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกรักทุกสิ่งที่อยู่ในโลกที่เป็นพลังงานทั้งหมดเพราะมันเชื่อมโยงกันเสมอนะคะดังนั้นเองเนี่ยความรักเรามันเก็บมันไว้ไม่ได้มันเป็นฮอร์โมนแห่งความรักและความผูกพันที่สมองมันส่งลงมาใช่ไหมคะมันเป็นความผูกพันถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งเราอยากจะใกล้ชิด ถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งเราอยากจะมีความสุขมากๆกับสิ่งนั้นนั่นคือพลังปกติของความรักที่มันแสดงออกนะคะ เพียงแค่เราจับใจเรา แล้วก็สงบนิ่ง หายใจเข้า ใช่ไหมคะแล้วก็หายใจออกช้าๆหายใจเข้าช้าๆเราจะสงบนิ่งมากๆเมื่อสองอย่างมันสื่อสารกันเราจะเป็นคนใหม่ จะมีมุมมองใหม่ บางทีเราจะโกรธใครสักคนที่อยู่ต่อหน้าเรามันก่อนกับ ปี๊ดแตกไม่มีเหตุผลเลยที่คุณทำอย่างนี้นี่คือความคิดของเรา ด้วยอารมณ์ของเรารู้สึกว่าเราอยากจะตอบกลับแบบแรงมากๆใช่ไหมคะแต่เมื่อเราสงบนิ่งแล้วกลับมาแล้วถอนหายใจแล้วบอกว่า หายใจช้าๆแล้วจะรู้ว่าความเมตตาความเข้าใจความรัก มันจะท่วมท้นในหัวใจของเราและมันจะไปกระทบชิ่งใจของอีกคนที่อยู่ต่อหน้าเรา มันจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังนั้นเองพระคัมภีร์จะพูดว่ารักกันและกันและก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันด้วยเหตุผลนี้เมื่อเราเองเป็นหนึ่งนะคะเมื่อเราเองสงบเราจะมองเห็นทุกสิ่งที่มันเป็นสิ่งเดียวกัน สิ่งที่น่าสนใจถ้าพี่น้องกลับไปศึกษาต่อได้ถ้าใจ กับสมองเชื่อมโยงกันที่ตรงนั้นเขียนว่า meditation ความหมายก็คือถ้าเป็นภาษากลางก็คือการทำสมาธิใช่ไหมคะหรือภาษาของคริสเตียนคือการอธิษฐานคือการสงบนิ่งก็ได้ถ้ามันตรงกันปุ๊บนะคะเราจะคุมทั้งโลกนี้อยู่ได้เลย เราจะรู้ว่าเรามีศักยภาพแค่ไหนเราจะรู้ว่าเราคือใครมันจะสามารถเคลื่อนโลกได้เลยนะคะอันนี้คือเหตุผลที่อาจารย์เปาโลได้บอกว่าเมื่อเรามีความรักที่เพิ่มมากขึ้นเมื่อเรารักด้วยทั้งใจและสมองความรักนี้มันงดงามมากๆนำไปสู่สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดสิ่งที่ดีที่สุด ที่ความรักจะทำได้ใช่ไหมคะเพราะความรักมันจะเป็นแรงจูงใจของการที่เราเองทำบางสิ่งบางอย่างนะคะเมื่อเราเองจะทำบางสิ่งบางอย่างความรักมันคือแรงจูงใจโอ้เพราะสิ่งนี้เราจึงทำเพราะเนื่องจากว่าเพื่อคนคนนี้จะเป็นอะไรจะได้อะไรนะคะ เราทำทุกอย่างด้วยความรักแม้แรงจูงใจจะไม่มีแต่เมื่อเราเองมีโอกาสได้ทำ ในส่วนหนึ่งของการกระทำบางอย่างอาจารย์เปาโลบอกว่าให้เราทำทุกอย่างด้วยความรักด้วยความเข้าใจเห็นไหมคะเราอาจจะไม่เข้าใจเราอาจจะไม่ชอบแต่เมื่อบอกว่า พระเจ้า เราจะทำสิ่งนี้เราเองสงบนิ่งเราจะรู้ว่าโอ้สิ่งที่เราเองไม่ชอบทำแต่ถ้าเราเองทำมันจะมีความหมายแค่ไหนสำหรับเรานะคะแล้วก็ความรักนี้มันจะเติมเต็มและเยียวยาผู้คน ทุกคนรอคอยความรักจากเรา เพียงแค่คำพูดดีๆการโอบกอดการสัมผัส เขาเองต้องการความรักเหล่านี้ความรักมันสามารถเยียวยามันสามารถนำการคืนดีไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมได้นั่นคือความรักนะคะความรักที่มันสามารถทำให้ได้ นะคะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะความรักมันนำไปสู่สิ่ง ที่ว่าไร้ที่ติหรือไร้ตำหนิจนถึงวันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา ความรักมันให้ไม่เพียงแค่ให้สิ่งที่มีคุณค่าแต่สำคัญที่สุดคือการให้อภัย เปโตรถามพระเยซูว่าพระองค์เจ้าข้า คนที่ทำผิดกับข้าพระองค์เนี่ยต้องอภัยถึง7ครั้งเลยเหรอ ครั้งเดียวพอไหมครั้งเดียวก็เกินพอ ใช่ไหมคะ ครั้งนี้ยอมยอมยอมแต่ครั้งหน้าอย่า เปโตรถามพระเยซูว่า7ครั้งเลยเหรอพระองค์เจ้าข้าพระองค์บอกว่าไม่7ใช่แต่มันคูณอีก70 490ความหมายคืออะไรคะ คุณจะนับไหมว่าฉันอภัยเธอครั้งที่1ฉันอภัยเธอครั้งที่10ฉันอภัยให้เธอครั้งที่50อภัยให้เธอครั้งที่100เราจะเลิกนับแล้วค่ะ เราจะเลิกนับตั้งแต่ครั้งที่10เกินแล้วค่ะ ความรักมันทำให้เราให้อภัยคนอื่นได้ เหมือนกับที่เมื่อกี้บอกว่าถ้าใจเราเชื่อมกับสมองเราจะรู้ว่าเราเป็นหนึ่งแล้วก็ทำให้เราเองมองด้วยความเข้าใจว่าคนคนนี้คือใครนะคะและมันเป็นการให้โอกาส ความเกลียดชังและความเห็นแก่ตัวทำให้เราเองจำกัดใช่ไหมคะคนนี้ออกไปคนนี้ไม่ใช่คือการกีดกันคือการจำกัดเอาออกไปทั้งหมด แต่ความรักคือการให้โอกาส ให้โอกาสยังไงคะ เพื่อเขาจะมีโอกาสเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วความรักที่เราให้มันมีคุณค่าและมีความหมายกับเขาแค่ไหนความรักที่เราส่งออกไปอาจจะเป็นเพียงแค่เท่านี้ แต่เมื่อเขาเองได้มีโอกาสความรักของเขาอาจจะทวีมากกว่าที่เราเคยให้เขาก็ได้ นั่นคือโอกาสใหญ่ที่เราให้คนคนหนึ่งนะคะดังนั้นเองเนี่ย สิ่งเหล่านี้ซ่อนอยู่ในจริยธรรมของ ความเชื่อของคริสเตียนและเป็นหลักของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์บอกว่าพระองค์มาเพราะพระองค์รักเราพระองค์จึงให้สิ่งนี้กับเราจึงเป็นคุณค่า วันนี้ความรักที่สำคัญที่สุดที่เป็นสิ่งที่เราเองสามารถสัมผัสได้คือการให้อภัยและก็การให้โอกาส เราเองเป็นคนนั้นเหมือนกันที่ต้องการการรับการอภัยจากคนอื่นๆและขณะเดียวกันเราเป็นคนหนึ่งที่ต้องการรับโอกาสจากคนอื่นๆเช่นเดียวกันนะคะความรักเป็นโอกาสที่เราเองจะมีโอกาสทั้งให้ ในเวลาเดียวกันนะคะและสิ่งสุดท้ายที่อาจารย์เปาโลพูดถึงว่าถ้าเรามีความรักที่มากขึ้นถ้าเรามีความรักที่ สมดุลทั้งสมองและใจเป็นความรักที่ถวายเกียรติพระเจ้าและยกย่องพระเจ้า เราจะกลับมายังพระเจ้าใช่ไหมคะเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรักคือกลับมายังพระองค์ที่พระองค์จะมองโลกด้วยโลกเดียวกันกับที่เราเองมองนะคะคนที่รักก็เกิดจากพระเจ้า ผู้ที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักและก็เป็นยี่ห้อเดียวว่า ถ้าเรารักกันคนทั้งปวงจึงรู้ว่าเราเป็น FC ของพระเยซู และเป็นสาวกของพระองค์เป็นตราเดียวเป็นสัญลักษณ์เดียวว่านี่คือสัญลักษณ์แห่งความรักที่จะอยู่ในหัวใจของเรานะคะ พระเจ้าเป็นความรัก อันนี้คือสิ่งที่เราพูดเสมอและเป็นค่านิยมเสมอ เราอยู่ไกลจากความรักนี้ไหมคะ เราอยู่ไกลจากความรักที่พระเจ้ากำลังพูดถึงไหมคะ หรือความรักมันอยู่แค่เอื้อม สิ่งที่ท้าทาย เราทุกคนในเช้านี้ก็คือว่าเราจะรักมากขึ้นเพิ่มปริมาณของความรักกับผู้คนที่อยู่รอบข้างเราได้ยังไง และความรักของเราจะมีคุณภาพแค่ไหนเมื่อมองลึกเข้าไปในส่วนบุคคลแล้วคนเหล่านี้บางทีดูเหมือนไม่น่ารักแต่ถ้าเราเองมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่ให้มีการสื่อสารระหว่างความรู้และวิจารณญาณสมองและใจเราจะมีโอกาสเข้าใจ เพื่อความรักนี้จะสามารถส่งต่อผู้คนและมีโอกาสได้หยิบยื่นและก็ความรักนี้จะประสบความสำเร็จ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รักยิ่งขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรัก ขอบพระคุณพระเจ้าเป็นบทเรียนที่เราเองเดินทางทั้งชีวิตของเราและเรียนรู้ทั้งชีวิตที่เราเองจะมีโอกาสเรียนรู้เรื่องความรัก เริ่มต้นจาก ความรักที่เข้าใจจากพระองค์และเพื่อที่เราเองจะเข้าใจและมีโอกาสดูแลตัวเองด้วยความรักและรักคนอื่นๆ พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับมุมมองความรักวันนี้ที่ทำให้เราเองเข้าใจมากขึ้นและขณะเดียวกันจะขยายความรักของเราให้ยิ่งใหญ่มากขึ้นมีชีวิตชีวามากขึ้นและพร้อมจะพัฒนาความรักของเราให้เติบโตและยิ่งไปกว่านั้นพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดนำให้หัวใจของเราไปถึง พระเจ้าคือจิตวิญญาณที่แท้จริงที่จะเข้าใจเช่นเดียวกันกับพระองค์ว่าทำไมพระองค์มาในโลกนี้เพื่อตายเพื่อเราด้วยความรัก และขณะเดียวกันความรักเหล่านี้จะมีผลกระทบอะไรต่อชีวิตของเรา ขอบพระคุณพระเจ้าให้เรามีโอกาสได้สำแดงความรักต่อผู้คนในโอกาสแห่ง ความรักนี้ และขณะเดียวกันความรักนั้นจะเต็มล้นในหัวใจของเรา เพื่อเป็นความสุขและความชื่นชมยินดี ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรักยิ่งใหญ่นี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน
สุขสันต์วาเลนไทน์ค่ะ